สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน กกต.ย้ำเตือนไม่ไปเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ทำหนังสือแจ้งได้แค่ทำตามนี้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งออกเอกสารแจ้งเตือนผู้มีสิทธิเลือกตั้งถ้าไม่ไปเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ทำหนังสือแจ้งได้แต่ดำเนินการตามนี้ที่นี่มีบอกครบทำยังไงเนื่องจากวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถูกกำหนดให้เป็นวันเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลของแต่ละพื้นที่ทั่วประเทศแล้วซึ่งทางกกต.มีประสงค์อยากให้คนไทยที่มีสิทธิ์ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันไม่เช่นนั้นจะเกิดผลเสียตามมาทำให้หลายคนอาจจะกังวลล่าสุดสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้มีการออกเอกสารแจ้งเตือนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.ที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าหากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมีเหตุจำเป็นที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้ในวันนั้นสามารถแจ้งเหตุจำเป็นที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้รายละเอียดมีดังนี้ซึ่งมีวิธีการยื่นแจ้งเหตุไม่ไปเลือกตั้งมีขั้นตอนการทำดังต่อไปนี้ หนึ่ง ยื่นตามแบบสทผท หนึ่งทับแปด สอง ทำหนังสือที่ระบุหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนและที่อยู่ตามหลักฐานทะเบียนบ้านให้ชัดเจนพร้อมบอกเหตุผลที่ไปเลือกตั้งไม่ได้เมื่อเสร็จแล้วให้ยื่นต่อนายทะเบียนอำเภอที่มีอยู่ในทะเบียนบ้านสามารถยื่นได้ด้วยตัวเองผู้แทนหรือไปรษณีย์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นไปแต่ไม่เกินวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยกเว้นวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกสิบสี่ ไม่สามารถยื่นหนังสือได้เพราะเป็นวันเลือกตั้งนอกจากนี้เหตุผลสำคัญที่สามารถนำมาใช้ระบุไม่ไปเลือกตั้งมีดังนี้ หนึ่ง มีกิจธุระจำเป็นต้องเดินทางไปพื้นที่ห่างไกล สอง เจ็บป่วยไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์ได้ สาม พิการหรือทุพพลภาพ สี่ เป็นผู้สูงอายุที่เดินทางไปเลือกตั้งไม่ได้ ห้า เดินทางออกนอกราชอาณาจักร หก มีถิ่นฐานอยู่ห่างไกลคูหาเลือกตั้งเกินกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตร เจ็ด ได้รับคำสั่งจากทางราชการให้ไปปฏิบัติหน้าที่นอกเขตเลือกตั้ง แปด เหตุสุดวิสัยอื่นๆตามที่คณะกรรมการกำหนดท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ